ครับสำหรับนักตกปลามือใหม่นะครับหมายแบบนี้นะครับต้องเลือกกบยางเท่านั้นนะครับ เราก็ตีเรื่อยๆนะครับตีเคาะเรื่อยๆตีเรื่อยๆ ดูกาดดูอะไรครับที่กบยางให้พร้อมแล้วก็ตีเคาะ หมายแบบนี้นะครับส่วนมากจะมีตัวนะครับ ครับตีเรื่อยๆครับตีเคาะ อันนี้ผมก็ตีอยู่ในสวนปาล์มนะครับสวนปาล์ม แถวๆบ้านนะครับ ตีเลยครับโดนเลยครับหวัดครับหวัดไม่ต้องแรงนะครับ หวัดไม่ต้องแรง ไซส์ก็พอได้อยู่นะครับ ประมาณ3 นิ้ว 4 นิ้วครับ
กบยางอากิระครับ
ก็สำหรับนักตกปลานะครับมือใหม่ครับผมก็ มือใหม่เหมือนกันนะครับ ตัวก็ใช้ได้อยู่นะครับตัวก็ พอสวยนะครับ ไม้แบบนี้นะครับมันเหมาะสำหรับกบยางที่สุดนะครับถ้าเป็นกบโดดกบไร action นะครับมันจะไม่ค่อยดีครับ ผมก็ตีมาประมาณ10 กว่าปีแล้วนะครับตอนนี้
บาทครับ
ตีเรื่อยๆหาประสบการณ์ตัวเองครับจน